สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำวิธีการทำเว็บแอประบบ Login นะครับโดยจะมีการ Login ด้วยบัญชีอีเมลของ Google นะครับโดยเราจะทำตาม YouTube นะครับของช่องนี้นะครับ Code with Kurt นะครับซึ่งเขาได้ทำโค้ดแล้วก็ทำตัวอย่างนะครับครูอภิวัฒน์จะมาขอถ่ายทอดในรูปแบบภาษาไทยให้ฟังนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่ากำลังอยากทำระบบนี้พอดีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับหรือว่าให้เครดิตกับ Code with Kurt นะครับที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับวิธีการทำมีอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับท่านจะต้องเปิด Google ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ Google Drive ของท่านก่อนนะครับแล้วก็มาสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ My Google Sheet อย่างเงี้ยนะครับจากนั้นนะครับ Spreadsheet ไม่มีชื่อนะครับผมจะตั้งชื่อเป็นระบบ Login นะครับ Login by email โอเคนะครับจากนั้นนะครับข้อมูลนะครับในแต่ละคอลัมน์มีอะไรบ้างนะครับคอลัมน์แรกนะครับก็จะเป็น first name ก็คือชื่อนะครับคอลัมน์ที่ 2 ก็จะเป็นนามสกุลนะครับคอลัมน์ที่3นะครับก็จะเป็นที่อยู่เนาะอาจจะเป็นถนนเดี๋ยวดูทำตามโครงสร้างเขาไปก่อนแล้วค่อยปรับเนาะเอาง่ายๆตัวนี้ก็คือที่อยู่นะครับที่อยู่ก็คือ address นั่นแหละนะครับคอลัมน์ถัดไปก็คือนะครับอำเภอนะครับอำเภอเสร็จแล้วก็นะครับจังหวัดนะอำเภอจังหวัดแล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับรหัสไปรษณีย์กรณีที่มีการลงทะเบียนนะครับล็อกอินแล้วมาแล้วก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลอย่างเงี้ยนะครับจากนั้นอันสุดท้ายก็จะเป็นอีเมลของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับด้วยอีเมลอะไรแล้วก็วันที่ลงทะเบียนนะครับอันนี้เป็นโครงสร้างนะครับตามโค้ดเลยนะครับชื่อนามสกุลที่อยู่อำเภอจังหวัดนะครับก็ออกแบบตามนี้ไปก่อนนะครับพอเราเข้าใจแล้วเราค่อยไปปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของเราได้ครับเมื่อออกแบบชีตเรียบร้อยให้ไปที่เมนูนะครับส่วนขยายนะครับแล้วก็ไปที่ Apps Script นะครับคลิกไปที่ Apps Script เมื่อเปิด Apps Script ขึ้นมานะครับเราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับของ Apps Script เนี่ยโครงการไม่มีชื่อแล้วก็ตั้งชื่อเดียวกันเลยเป็น Login นะครับ Login by email จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ใต้คลิปสอนให้นะครับท่านก็ คลิกที่ลิงก์นะครับ พอคลิกที่ลิงก์มันจะมาที่เว็บนี้นะครับ มันมาที่เว็บนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ พอมาที่เว็บนี้นะครับ เขาก็จะมีโค้ดให้เราตรงนี้ code in video นะครับ มี code.gs อยู่ตรงนี้ให้ท่านคลิกที่ปุ่มนี้ 1 ครั้ง นะครับ แล้วก็เป็นการ Copy นะครับ แล้วก็ให้ลบ โค้ดเดิมของเราออก Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้มาเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ บรรทัดที่ 3 นะครับ index เนี่ยเป็นตัวใหญ่นะครับ แก้เป็นตัวเล็กซะนะครับ index นะฮะ จากนั้นกดบวกตรงนี้ แล้วก็คลิกไปที่ html ตรงนี้ นะครับ แล้วก็พิมพ์ index ตัว i ตัว i เล็กนะ ให้มันตรงกันกับตัวนี้แหละนะครับ พิมพ์ชื่อเดียวกันเลยเป็น index เหมือนกัน แล้วเคาะ enter หนึ่งครั้ง นะฮะมันก็จะได้โครงสร้าง HTML ขึ้นมาได้ลบทิ้งหมดเลย จากนั้นกลับมาที่เว็บนะครับ กลับมาที่เว็บนี้เลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็น HTML ตรงนี้นะครับ เนี่ย เอาเมาส์คลิกตรง index HTML ตัวนี้ คลิกตรงรูปนี้หนึ่งครั้งนะครับ มันเป็นการ copy นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ พอเราวางลงไปแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ข้อมูลนิดนึงนะครับ กลับมาที่ code.gs นะครับ มาดูตรงบรรทัดที่ 11 นะครับ get sheet by name เนี่ยนะครับ sheet ถ้าทำตามตัวอย่างเขาจะต้องชื่อว่า data นะครับ ถ้าเราจะเอาชื่อนี้เราก็ copy ชื่อนี้ data แล้วมาที่ชีตของเราคือชีตนี้ นะข้างล่างเนี่ยมันขึ้นคำว่าชีต1นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อให้มันตรงกันก็คือ data เหมือนกันนะครับ มันถึงจะทำงานได้ถูกต้อง พอเปลี่ยนชื่อชีตนะครับให้ตรงกับโค้ดเรียบร้อยนะครับ เราก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้โค้ดอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ index นะครับ index จะพาแก้ตรงนี้นะครับ เมื่อนะครับมีการบันทึกข้อมูลสำเร็จเนี่ยนะครับ มันจะมา ทำงานที่ฟังก์ชัน with success handler ตรงนี้เป็น on success นะครับ ก็คือมาที่ on success ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะโชว์ message ขึ้นมานะครับว่า บันทึกข้อมูลเรียบร้อย แต่เนี้ยผมจะเพิ่มเป็น sweet alert แทนนะครับ เพื่อให้มันดูว้าวๆขึ้นมานะครับ ก็ให้ทำการเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า sweet alert นะฮะ sweet alert แล้วก็เข้าไปที่เว็บนี้เลย sweet alert 2 a beautiful responsive นะครับ คลิกเข้าไปที่เว็บนี้ จากนั้นนะครับไปซ้ายมือด้านบนจะมีคำว่า installation คลิกลงไปเลย แล้วก็ copy code นี้ script slash script control C นะครับ กลับมานะครับ เอามาวางตรงไหนนะครับ นี่นะครับ เอามาวางตรงบรรทัดที่ 33 34อ่ะ34 คือ slash head นะครับ เอาเคอร์เซอร์มาไว้ตรงนี้ เคาะ slash head ลงไปนะครับ บรรทัดที่ 34 แล้วก็ control V ลงไปแบบนี้นะครับ วางโค้ดลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นกลับมาที่สคริปต์ตัว Sweet Alert นะครับมาคลิกตรง example ตัวอย่างนะครับ คลิกตรงนี้ แล้วเลื่อนลงมานะครับประมาณนะครับ อันที่ 7 ตรงนี้นะครับ a custom position dialog try me นะครับ ให้ copy ตรงนี้เลยฟืบนี่ sword file เนี่ย Ctrl C นะครับ Ctrl C เลย กลับมานะครับ และเราจะเอาวางไว้บรรทัดไหนนะครับ นี่นะครับ มาบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดที่ 18 นะครับ display inner message นี่นะครับ ให้เราแทนที่ตัวนี้ได้เลยนะตัวนี้เราอาจจะคอมเมนต์ไว้นะครับ โดยการคลุมไว้แบบนี้ Control Backspace อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ Control V นะครับ วาง Sweet Alert ของเราลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นตรง Top End เนี่ยนะครับ เราเปลี่ยนเป็น Center แทนครับ CENTER Center นะครับ Success ถูกแล้วนะครับ Title นะครับ Your work has been saved เนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นบันทึกนะครับ ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มบันทึกเลยครับนะครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับเราก็พร้อมที่จะทำให้เป็นเว็บไปใช้งานแล้วนะครับ เราก็ไปที่นะครับ การทำให้ใช้งานได้ปุ่มนี้นะครับทำให้เป็นเว็บเลือกเมนูแรกนะครับทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเว็บแอปนะครับ จากนั้นนะครับตรงเว็บแอปตรงนี้ให้คลิกนะแล้วเปลี่ยนเป็นผู้ใช้ที่เข้าถึงเว็บแอปนี้ให้เลือกตัวนี้นะครับ ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับ เปลี่ยนจากฉันเท่านั้นเป็นทุกคนที่มีบัญชี Google นะครับ หมายว่าคนจะเข้าใช้เว็บแอปเราเนี่ยจะต้องใช้บัญชี Google นะครับ เพื่อจะเข้าถึงเว็บแอปนี้เห็นไหมครับ มันจะต่างจากที่เราเคยทำเว็บแอปมานะครับ ตัวนี้จะบังคับจะต้องล็อกอินด้วย Google ก่อน ถึงจะเข้าใช้เว็บแอปนี้ได้นะครับ จากนั้นกดปุ่มการทำให้ใช้งานได้นะครับ ก็รันตามสเต็ปปกติเลยนะครับ เรารอสักครู่นะครับระบบก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับเลือกตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็นะครับกดปุ่มเสร็จสิ้นไปก่อน จากนั้นให้ทำการทดสอบระบบนะครับ โดยการคลิกการทำให้ใช้งานได้ แล้วก็มาที่เมนูล่างสุดนำการทดสอบไปใช้งานคลิกนะครับ แล้วมันก็จะได้ลิงก์ทดสอบนะครับ ให้เราคลิกลิงก์นี้เพื่อจะทดสอบเว็บแอปนี่นะครับ พอเปิดเว็บแอปของเราขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะต้องกดปุ่ม Review นะครับ Permission เท่านั้นนะครับ ถ้า Cancel ก็เข้าไม่ได้ จะต้องรีวิวตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ก่อน แล้วก็เลือกอีเมลนะครับของเรา นะครับ แล้วเราไปที่ขั้นสูงนะครับ ไปที่ Login by email ไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ย เลื่อนลงมาข้างล่างสุด กดปุ่มอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วก็รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้หน้าเว็บขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นทดสอบนะครับ ทดสอบกรอกข้อมูลดูนะครับ สมชาย เรียนดี นะครับ ที่อยู่นะครับ9/99นะครับ หมู่ที่9ถนนอะไรก็ว่าไป นะครับ city ก็เป็นอำเภออะไรนะครับ อำเภอเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ 34000 นะครับ แต่เวลาที่เราไปใช้จริงเราค่อยมาเปลี่ยนพวกนี้นะครับ ให้เป็นภาษาไทยให้มันสื่อความหมายนะครับ จากนั้น add record คลิก add record นะครับ ถ้าสำเร็จเนี่ยมันจะมี sweet alert ขึ้นมาเห็นไหมครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เรามาดูที่ชีต นี่มาแล้วนะครับ ข้อมูลก็ถูกบันทึกลงชื่อ นามสกุลที่อยู่อำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์อีเมลนะครับวันที่นะครับก็ครบเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราพัฒนาตัวนี้เสร็จกดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะฮะ เวลาที่จะเอาไปใช้งานจริงนะครับ เราก็ต้องปรับรุ่นเนาะนะครับ แล้วก็เอาลิงก์ web app ไปให้เขาใช้เนาะนะครับ เวลาที่มีการแก้ไขโค้ดนั่นนี่นะครับ อย่าลืมต้องปรับรุ่นก่อนนะครับ วิธีการปรับรุ่นคือกดปุ่มทำให้ใช้งานได้แล้วก็มาเมนูตรงกลางนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ดินสอนะครับ แล้วคลิก1ครั้งตรงสามเหลี่ยมนี้ แล้วเลือกเวอร์ชันใหม่นะครับ จากนั้นกดปุ่ม การทำให้ใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นการปรับโค้ด กรณีที่เรามีการแก้ไขโค้ดนั่นนี่ทุกครั้งต้องทำแบบนี้นะครับ และเวลาเอาลิงก์ไปใช้งานก็จะเป็นลิงก์ web app URL ก็คือคัดลอกตัวนี้ไปนะครับ ไปส่งให้คนอื่นเขาใช้งานนะครับ ยังไงก็ลองนำโค้ดนี้ไปพัฒนานะครับ แล้วก็ลองนำไปใช้งานดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ